ฮัลโหลครับหัวหน้าอยู่ไสนี่กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
สร้างกำลังออกไปเที่ยงไอ้ เที่ยงนี่
โอ้หลายตัวอยู่เลยนี่พวกเรา โอ้
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้มันย่านช้างนะมันไปลีอยู่นี่เนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ โอ้ครับพี่น้อง ข่าวด่วน เล็กน้อยนะครับ เมื่อนี้ เจ้าพ่อหรือว่า พ่อใหญ่ ช้างครับอยู่ภูวัวนะครับ ลงมานาชาวบ้าน เดี๋ยว ผมไปครับสร้างรวยครับจะไปเบิ่งครับว่าจะเห็นบ่ แต่ว่ามันมาอยู่หน้า บ่าวสองครับ เดี๋ยวผมลุ้นกันครับว่าจะเห็นโตไหมครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องโอ้ลมแห้งนะครับมื้อนี้ ยางก็ไม่ได้ลงผม ครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง เย็นเย็นเลยมื้อนี้ ไม่ได้ยินเสียงอย่างครับ <coughs> มีจัดแท้ โอ้กลิ่นก็กล้วยเปิดมาเลยครับแถวนี้ ฮะ ไปใส่แล้ว
เถียงนาครับ เถียงสองคุณเกือบคุณตาย
ไปใส่แล้วล่ะ
สงสัยว่าจึงเมื่อทั้งนี้บ่ยังว่าบ่เห็นมาทั้งนี้นะ
ไปแล้ว
โอ้ย
คนนี้คนนี้มันทุกกล้วยนะ
คุณน่ากล้วยกินนั่นน่ะคุณน่าเถียงนะนี่จะไหนว่าลวดลวดไปหาผู้อยู่หัน ลวดไปอยู่หันนั่นไหนก็อยู่หันนี่นี่
ตีได้เห็นเจ้าเห็นตอนตีได้นี่
ฮะ
เจ้าเห็นตอนตีได้
นี่นะว่ากูเธอจะบอกรวยเนี่ยตีห้านี่นะ
แสดงว่ายังบ่ยังบ่ข้ามทางเลยเนาะ
ตีห้าร้อยโมงตีห้านั่นเลย
ยัง โอ้ยผมมาเกือบขี้โอ้ย
ว่าเขาโทรมาตัวมือ
เออ
เกือบหกโมงแล้ว
โอ้ย่างขึ้นพุ่น
ว่าผมเล็บอาหำ คุณเล่นจะเถียงคุณเล่นเดียวไปขึ้นห้ามสองขึ้นแล้วลงก็ได้จะขาดลง
<laughs> เอาครับพี่น้อง ยังบ่เห็นตัว
เคยเห็นกูอะไร
ออกไปทางนี้จะเห็น
เอาไปใส่ บ่มานี้ ยันไปพุ่น ทางนาแพ
เพิ่นบอกไปทางนี้หรอ
บ่ไปนะทางนี้บ่ไปนะขันไปญาติไปออกไปนี่ดีทั้งที่ก็บ่เห็นนะกูขึ้น ห้างมาคลองหันกูขึ้นอยู่หันกูลัดอยู่ไหน
นี่ครับพี่น้อง หน้าตู้ไหวครับ
ยังนี่นะเดี๋ยวออกไปร้านตกต้อยเป็นยินบ่
หน้าสอง
โอ้ กูเกิดมากูก็บ่เคยเห็นเฮ้ย
<laughs> ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอัน ห้างครับ เบิ่งตัวไหว <laughs> ตัวไหวเราอัน เมื่อเข้ามาสร้างเต็มนะครับ จะได้หนีขึ้นห้าง โอ้ ห้างคือห้างต่ำแท้ โอ้ห้างมันเอาไปอยู่แล้วครับนี่ ครับพี่น้อง โอ้ขึ้นง่าไม้เห็นบ่ ยังขึ้นต้นไม้ต้น โอ้ยเป็นห้างอัน โอ้อันนี้ห้างเก่าแล้วครับนี่ โอ้ดอกละ เมื่อคืนนี่แหละครับนี่สร้างมานี่ มาหาตัวไหวครับนี่ เราออกไปยืนเบิ่งเห็น เต็มเป็นเช้าครับ กินกอกล้วยอยู่เลาะสวนเรา สงสัยเราบ่ขึ้นต้นนะก็ยันขึ้นห้างต้นนี้แล้วครับนี่ โทรบอกสร้างรวย ให้ สร้างรวยมาเอาลงครับ เพิ่นเจ็บขาเจ็บแข้งเพิ่น แต่ตอนสร้างมาจะขึ้นได้แบบใดครับนี่ แต่ลงมาได้ครับมันสร้างหนีแล้ว เคยมาสองเทื่อแล้วครับอยู่แถวนี้ อยู่พี่นะครับนี่ตอนนี้อยู่ภูสิงห์ อยู่ฝั่งภูสิงห์นะครับเพราะว่าสร้างข้ามน้ำมาจากภูงัว ระยะทาง โดยการกะประมาณประมาณ สิบ ประมาณสิบห้าครับ นี่บ่ครับ ขึ้นต้นนี่บ่ โอ้เฮ็ดใส่ต้นแดงนี่คือสิ ทนอยู่นี่ ไปครับพี่น้องนี่ อ๋อ สาง มึงขี้เต็มสวนเลยนี่
มามาแกงง้อมหันไว้เนี่ย ไปนี่เพิ่ง กูว่าอยู่กับไผ่หมองเก้านี่นี่
บ่
นี่นะ ต้องขึ้นไปนี่ของตัวลาวีหมองเก้านี่
ยังบ่ข้ามทางมันหรอ
ยังยังวันเห็นเที่ยวเที่ยวทางอยู่ยาวๆวันเห็นมีขามอยู่ลุงหากันอยู่หันบ้านเห็น
โอ้
ขึ้นไปที่นี่ละลอกเก้าเห็นแล้ว ไปหากับลงของยายพุ่นตามห้อยไปนี่เห็นบุกป่ามันนี่เห็นว่า
เฮ้ยไม่ใหม่เลยนี่
เออไล่มองหัน
<laughs> แล้วเมื่อกี้นี่
เมื่อเจ็ดโมงยังไงอยู่กูนั่งซอยอยู่ข้างนี้ลูก นะ
ไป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 
นี่นี่ขี่ไปบนทางนี่ก็หูแล้วลงไปนี่
ว่ากำลังเจาะทางครับ ทางไหนล่ะ ใช่ล่ะ ใช่ เขาไม่ใช่
มันขึ้นมาเนี่ยย่างรัดมาเนี่ย
นี่นี่นี่กำลังจะขึ้นมานี่
อารมณ์อะไรขึ้นน้ำกรดขึ้นมานี่
เพราะว่าเขาถ่ายเขาเขาอยู่ใต้
โอ้อนุรักษ์มันออกมาแล้วฮะ
อัน
ไอ้มันตีไรผู้เดียวมันเข้าไปกระโปรงยางแล้วฮะ
ไอ้นมขี่รถน้ำก้นอยู่
อ๋อ
ไอ้นมอยู่ใต้
มันขึ้นในกันดีเนาะ ย่างในบ้าน
ไอ้นมขี่รถต้อนต้อนขึ้นมา
แน่นอน
เมน
โอ้ยเขาไปสิฮอดละแพ้เขาละไปอวยพุ่นเนาะ
โบเมนโตออกมาบ่เสียงห้องแป๊บ
มันอยู่นี่เนี่ย อยู่สวนยางกันดีเลย
โอ้ย
อยู่ป่าซานเท่าไหม
<coughs> มองติดกับแบนมาบอดนี่นะ
เออ เขาลบลงมาแล้วเขาถามกูเลยแพ้
ขี่รถขึ้นมาหันบ่มีแล้ว
ไปงานไปนั้นว่านั้นไล่กับเป็นประเทศของสุดล้ำ
ไอ้นะแม่อยากเข้ากล้องเนี่ยให้นะแม่
ถ่ายห้ายังหมอสามกับคน อุ้ยสามคนวะ กายแล้วมาพี่
ขึ้นมาผีแล้ว
ขึ้นมาพี่เลย จักอยู่ไสบ่กล้าเข้าไปใกล้
รอรอน้ำตีนป้าเนี่ย
มันขึ้นมาผ่านสวนเอ้ยอันนี้แล้ว
มันกลับขึ้นพูดชุดนึงแล้วบ่แม่นบ่
ฮะ
มันกลับขึ้นพูดชุดนึงแล้วบ่แม่นบ่
จัก
ตาจ้อยว่ากลับขึ้นไป บ่เห็นไหม
มาหันละลองข้ามเด้ออยู่นี่แหละโอ้ยสันเฮาถอยถอยโอ้ยถอยให้มันออก
โอ้ต้องเป็นทางหลัง
อ่าเขาจะมาอยู่นี่สัน นั่นแหละน้ำมันมานี่มันจะไปใส่ใบแท้ห้าห้าหกเจ็ดตัวพุ่นเนาะ งาไข่นี่แหละตัวนึงหัน
อ๋อ
อ่า
นี่อยู่ในป่านี่
อ่าฟิวอยู่หัน บวยมันอยู่ในเหล้าได้มันนิ่งได้ไป
นิ่งนิ่งนิ่ง โอ้ ครับมันอยู่ในป่านี่ เดี๋ยวออกไปกันครับ <laughs> ป่าปืดมาเลย ลุ้นครับลุ้น อยู่ในป่านะหัวหน้า ไป <coughs> อยู่ในป่าฮะแล้ว มังอยู่ในป่าฮะ กี้นี่ฮักไหมใส่สัน กี้ฮักไหมอยู่นี่หรอ กี้นี่ฮักไหมอยู่นี่หรอ ฮะ อยู่หั่นแหล้วยืนอยู่หั่นแหล้วจึ้งอยู่หั่นแหล้ว ได้ยินเสียงคนแห่งจึ้งแล้ว
มันลี่นี่แหละย่านมันลี่
โอ้ยช้างเตะพักนี่เนี่ย
ช้างเหยียบอ๋อ
แท้ๆเลยหมอ ฮะนะ โอ้ยช้างเตะเตะ
โอ้ป่าปึ เข้าในป่า
นี่แหละคือกี่มันคือสวนโหน่ะ
เออ
บ่หันเห็นเนาะ
ตอนเขาออกไปหันยังบ่เห็นเนาะ
นี่ หอย ช้างเหยียบมาแล้ว
โอ้ยช้างเตะพักนี่
มาผู้ใด
จะอะไร
ผู้อยู่ผู้
โอ้หลายตัวอยู่เลยนี่พวกเรา
ผู้เรามาป้าให้
เจ็ดแปดตัวเนี่ย
ป้าหน้าผู้นะ
โอ้
โอ้
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นตกน้ำช้างเตะลงเลย
โอ้มันย่านช้างนะมันไปลีอยู่นี่เนาะ
โอ้ กูจะช้างเตะมันอ่ะกูละเอามันขึ้นดูของออก
โอ้เอามันขึ้นเลยไหม
โอ้ย
โอ้ช้าง
โอ้มันหักกูไหมอย่างนี้ตัวบอกอย่างกูละ
เฮ้ย
โอ้ย มาเจ้าของเพียงเขาดีกว่า
เอามันขึ้นเลยไหมโอ้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นเฮ้
มันที่บุกัดบ่
บ่กัดดอก
บุกขาดอกมันอยากให้เอาซอยนะ
มา บ่กัด ก้มลงไป
ขึ้นมาเร็วๆบุละ
โอ้
บุขาด
ก้มลงไป
โหมันแย่งแค่ใส่หมดอ่ะ
เงี้ย
เงี้ยงอะไรอะ ว่ามัน
ป้าเดี๋ยวบอกเจ้าของเขาเปล่า
เฮ้ยมันตายหนาวเลย
สามที
โอ้ยมันอยากให้เอาซอยแล้วมันจะห้อยยังไง
มันย่างห้อยมันย่างขึ้น
โอ้หอยใหญ่ขนาดเลย
เออสามเตะมันมันโอ้ย
ตัวใหญ่ก็มีด้วยนี่
กระตูใหญ่เลย
มาเร็วมาเร็วมา
ไอ้ตัวขี้ไปแต่เป๊ะมันก็เป๊ะอยู่นี่เนาะอยู่นี่
เอาขึ้นมาเร็ว
บ่อยู่นี่แม่อยู่เทิงหมดเนาะอยู่นี่แหละ
โอ้อยู่ในป่าเลยฮะ
โอ้น้ำเลย
เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาเร็วเร็ว
เขาพะลงไปใต้เสือ
ขึ้นมา ไป
เดี๋ยวกดได้บ่ฮอดกูดอก
โอ้สุดก้อไปเลย
ที่เขาแถวซอกกันอยู่นี่เล่นอยู่นี่นี่นอนอยู่นี่
ขามัน
ตอนแถวอยู่หั่นน่ะ
ฮะ
ตอนแถวอยู่มันอยู่นี่นี่
อยู่กันนะ
เออ
โอ้เบิ่งหมามันย่านช้างแห้งแล้วจนโดดลง น้ำสร้าง
ใส่มาติติมัน
เบิ่งกกไม้ฮักหมดเลยครับแถวนี้ ปืดหมดปุ่นโอ้ย
มันอยู่
เสียงยัง
เป็นกา
เฮ้ย
กาหู
บ่นะ
พูดอะ ไปไหมพูดอะ ขึ้นมาลูก
ไปไหมเฮ้ย
อยู่ในป่าฮะ
มานี่มานี่
อันนี้ลายตัวอยู่เขาเห็นลายตัวอยู่
เด้อ
โอ้ ซอยหมาขึ้น <laughs> โอ้ย่านช้างเฮ้ย ช้างเตมันเลยหอยช้างเตละนี่นะ
ย่านสมันเกะครับเฮ้ยสร้างโลเตะมาเลยนี่นะ
เตละนี่นะนี่ดิ
เตะมันตกลงพุ่นน่ะ
เออ
เออ
ไปไปพู
หอยช้างเตะหมาเฮ้ย
เออบ่ตายเลยล่ะไปบัดนี้
ไปได้ไหม
เมื่อ
ที่ดินเข้าตา
โอ้ระยะสำนี้ หนีบ่ทันมันได้นี่
จึงแบบนี้เนาะเขา
สามร้อยเมตร
เล็กจะถูกกัน
ฮัลโหลครับหัวหน้าอยู่ไสนี่กำลัง
เด้เด้เด้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
สร้างกำลังออกไปเทียงใน
สี่ตัว
เทียงนี่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้
บ่หลังใต้ครับหลังใต้อยู่ใกล้หลังใต้เลยนี่
ปูดอนที่ตัวเอา อันนี้ ปูเผือก
แม่นครับพวกผมยืนเบิ้งอยู่นี่
หูด่างหูด่าง
ทางเฮายางไก่เมื่อวานนี่
หูด่างที่ไอ้ไอ้นมเมาเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับ
แก๊งนี้มันเคยมา
ครับผมครับผม ครับครับ
ห้อยตัวน้อยแล้วมันหักไว้อยู่นี่เขาบอกไปหูด่างสักการเนี่ยเดินมาไปได้หูว่ะ
หัวหน้าอยู่ใต้แม่นบ่นี่
ริ้วริ้วบอลดึงกันเลยอ้าเลยไปตัวน้อย
อ๋อครับครับครับ
โอ้ย
พี่แหละเพิ่นอยู่อยู่เทียงพี่แหละครับครับแค่นี้ครับ
โอ้ยไปทำลายเข้าของเขาเนาะว่าเขา
ยืนฟังเนาะ
พันมาแล้วมันบ่ได้ไหนว่าเขาว่าเขาสิฮะ
กำลังซึ้งอยู่ครับพี่น้องนี่
มันยืนฟัง
ครับ
ฟังมันรู้เรื่องหมดน่ะ
รู้เรื่องอีหลีแล้ว
ครับแต่ผมยืนจึ้งอยู่นี่
ยืนฟังจึง
โอ้ยรู้เลยเนาะ
เขาเอาอย่างเลย
ครับ
กันเป้าขึ้นหูตึ้งใส่เลยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าคันเขาสิหายคือหลัดไว้อย่างนี้อย่างนี้ว่ะ
ครับผมครับผมครับ
โอ้ยเลยบอกไปดีๆนี่นะ
มีคนอยู่ข้างหน้าบ่เหรอ
ไอ้นี้ ลงลงไลน์ให้หัวหน้าเบิ้งเลย
มันรู้เรื่องหมดเลยฮะ
เอาขอปุ่มในสมาร์ท
ขนาดนี้นี่
จะไปนะ
อะไรถือ
เจ็ดแปดตัวนี่นะ เขาว่าสามสิบเขาว่าคือบุเห็นหลายคือบุเห็นอยู่เท่านี้
แต่มาเมื่อนายเก็บไม่
แต่ว่าไอ้มนตรีว่าก็เป็นเศร้าตัวมันแต่คือบอล
เอาเรา
คือเห็นทำนี้สะ
บักบอดตะคุมเอาอยู่บนนอนคนไปไหมอ้าวตามดู
ไปแล้วครับกำลังอวยครับ ไฟยอดกดกระวังเด้อครับพี่น้อง
ว่าเขาอยู่หันว่าสันว่าบ่มีไปเลย
ลืมกดถ่ายอีกแล้ว
นะมันก้นไปก็ไปเลยแหละ
ดันก้นไปเลยนี่
ไปเลย
บอกเขาทางหน้าอะไรไปรัด
ไปลัดทางรถยัดรถนั่นแหละ อย่าเราก้นรถครับบ่ต้องไปยังมันบ่มีหยัง เขาไม่ได้ไปนะฮะ มันละหูเถอะ
โอ้หลายตัวอยู่เลยฮะ
โอ้ย
ช้างป่าภูวัว โอ้หลายตัวอยู่เลย โอ้ดอนน้อยๆนี่ลบได้เสือเนาะ ครับพี่น้องข้างหน้าก่อน ไปจึ้งอยู่ท่านวะ โอ้งาใหญ่ มีคนเนี่ยฮะข้างหน้าฮะ มีคนเนี่ยฮะ เห็นคนเนี่ยฮะจะบอก ไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ออกของเก่าออกป่ามัน โอ้สั่นขนาดเลย ก็แล้ว โอ้พี่น้องคุณ ช้างกำลังข้ามทางครับ โอ้ โอ้โอ้พี่น้อง โอ้ ช้างเป็นเศร้า
ไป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 
บ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ
ไปเฮ้ย
ปล่อยปล่อยอย่าอย่ากดอย่ากด
ไปไปไป ขอบคุณครับไปไปไปลูกหลานไปน้องกูเอ้ยไป
ตัวต้องมันหมดเลย
ไปปู ไปเด้อไปเด้อ
ไปแล้วครับช้างขึ้นภูแล้วครับ
บอกใหญ่บอกโง่ขึ้นมา